จากนั้นนะคะ วิชาการหนักๆในเล่ม แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในกำลังขับเคลื่อนของเรา แชร์ให้ฟังนิดนึงนะคะก่อน
ยุทธศาสตร์ ก็มีความยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้สามารถมาเป็น สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ระดับนโยบายระดับแผนงานแล้วก็ระดับก็ประเมินผลกระทบที่ครอบคลุมทางด้านสิ่งแวดล้อมและมหิดล ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมและก็โครงการ เพื่อให้เกิดเป็นการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนนะครับอันนี้ ในการอบรมผลกระทบสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ครั้งนี้
มหาลัยมหิดล ผู้บริหาร ผู้เข้ารับการ อบรมทุกท่านนะครับ การศึกษาแนวทางการจัดทำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ในวันนี้นะครับ เมื่อวาน อ๋อเดี๋ยวไปนี่ใช่ไหมนี่จะไปไหนพึ่งหวาน ไปพึ่งหวาน เดี๋ยวไปประชุมกทจ กต่างประชุม นี่ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินนะ ผมไปเรียนโทนี่ได้ เพื่อนอีกคนเรียนโทไอ้สังขะน้ำมาใช่ไหม สังขะนี่แควน้อยใช่ไหม แควน้อยไหม มาเนี่ยท่านเอาไซเปอร์ไปใส่มันจะมานี่ไซเปอร์เมทินเนี่ยท่านก็จะกินที่นี่นะครับมันถึงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นที่เขาเชิญท่านมาวันนี้ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ของบ้านของเมืองในจังหวัดกาญนะ
แดง
สภาพัฒน์เนี่ยที่เขาร่วมไม่โดนเขาต้องการให้ท่านเนี่ยรู้เหมือนกับเขาด้วยนะ
จะย้ายไปที่ไหน
ว่าเวลาท่านทำอะไรเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงทั้งหมดเลยนะไม่ใช่จะถึงคำนึงถึงเฉพาะ ตำบลบ้านเก่า คนเดียวอำเภอสังขะคนเดียว
ไม่เป็นอะไร
อำเภอเมืองคนเดียวไม่ใช่